เอาตัวเก่าเนี่ยไปแล้วแต่
อืม
งวดนี้ละมันสิออกซะแล้ว
โอ้เพิ่นว่า
ผม
สวัสดีพ่อเสียนครับ
อ่า
เอฟ ซี ครับผมอ่าแนวทางโค้งสุดท้ายเป็นจังไดภูขาวเฮา มาเพิ่นมาบอกจัง
ห้วย
อืม
ไดแน่พ่อ
เพิ่นเอาอีปูมาให้สามตัว
ห่วย
โอ้
มาบัดนี้เอาอีปูมาให้บัดนี้
เพิ่นเอาให้อีปู
อืม อืม
อ่ะ
ก็บอกให้ไปตัดอ้อย
เอา
เอา
เพิ่นให้ไปตัดอ้อยให้ควัน
โอ้
อ้อยมีสลับสังล่างอยู่อ้อยงาม
เออ
มีแต่อ้อยงามๆบาดนี้
โอ้
ห้อยเพิ่นคือมาให้ยังซี่คือบ่ให้ตัวเก่าวะ
เออ
เพิ่นว่ามันดัง
หือ ตัวเก่ามันดัง เฮ้ยมันดังมันสิออกบ่ล่ะพ่อ
เพิ่นว่า มันดัง
เออ
ดังโพด
คันมันดังออกนี่ก็เป็นให้มันดังอยู่ดิ
อืม
เออ
เออ
แต่ว่าเพิ่นให้มา เพิ่นให้ล่างพร้อม
โอ
อ้ืม
บาดนี้เพิ่น
บัดนี้เพิ่นให้ทั้งบนทั้งล่างเลย
ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
เพิ่นมาให้หมู่ว่านนี่บ่
โอ
อืม้ เกือบประมาณโค้งสุดท้ายเจ้าเนี่ย
นี่ล่ะอยากให้มันมา อยากนะ
เกือบประมาณโค้งสุดท้ายเจ้าเนี่ย
เออเกือบให้มา
อืม
ก็ยังว่าสิโทรไปหาพ่อไหว
อืม
พ่อไหวโทรมา มื้ออื่นแล้วสิมาว่าสินั่นว่าซั่น
เออ
บาดนี้
ที่แรกนี่เพิ่นให้ไว้หกตัวเลยเนาะ
เออ
อืม
อ่า
เอาบาท
ทำงานกับบ่มี
เออ
มีเลยแค่นั้น
เออถามลางกับบ่มีลางมามีเท่านี้ว่าซั่นว่า
อืมเพิ่นมาเพิ่นมาให้แล้วเพิ่นมาให้
อืม เออ
เพิ่นให้มาเพิ่นให้อีปูมาสามตัว
อืม อีปูสามตัวอืม
เต็มมืออายะ อ่าเลข เลขสามตัวบน
สามตัวบนครับพี่ครับผม
เออ สามตัวบน
อ่า
หกแปดสาม
เอ้าบ่มีตัวเลยอยู่นี่
บ่มี
หกแปดสาม
เออ
อืม
เลขสองตัวล่างคือแปดแปด
อ้าว
สองตัวล่าง
อืม หกแปดสาม
เพิ่นให้สามตัวเพิ่นมาให้เพิ่นเอา เพิ่นให้บอกไปตัดอ้อยให้กูแน่จักหกลำ
โอ้
เออ
อืม
แล้วก็เอาอีปูมาให้สามตัวว่าเดี๋ยวเอามาย้ายอีปูว่าสนอก
เออ
เอาไปปล่อยน้องขี้ตมให้กูว่าซั่น
อ้าว
ห่วยมันแม่นเหรอตัวนี่วะบาดนี้เลขตัวนั้นเขาคืนแล้ว
เฮ้ย
ห้าเจ็ดเก้าเขาเอามาคืน
หากินเก่าหนึ่งเขาคืนเลย
เออเขาคืนว่าเลขดังไรหมดด้วย
โอ้
โอ้บ่ได้เลย
เอาเขาบ่ได้จักบาทแล้ว
เอา
เอามันสิออกมาหรอปูอ่ะ
เพิ่นว่ามันเลขดังโพดกูมาให้ไหม
โอ้มันดัง
มันดังหลายมันสิบ่ออกซะบ่
เออมันดัง เพิ่นว่ามันบ่นั่น
อืม
อ่ามันดังเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลย
ดัง ตัวไม้ให้เลยเพิ่นเลยว่า
ให้ออกตัวใหม่เลย
เพิ่นก็เลยมาให้ไปตัดไม้
อ่า
ตัดไอ้อ้อยให้หกลำ
เออ
แล้วเอาอีปูมาให้ สามตัว
อืม
เต็มมืออาญามีแต่ไม่ปูมีแต่ไม่ไง
อ่ะแต่เมื่อ
เอามาย่างปูสนอก เอา กูว่าให้มาเลี้ยงดอกกูให้มาต้มให้กินว่าซั่น
เออ
อ่า
ก็เลยมันก็แล้วคือให้มาจังสั่นวะ
อืม
เอาตัวเก้าเลยสปูซั่น มันดังบักปวดว่าซั่น
โอ้
มึงหาซื้อได้บ่ซั่นไปหาไสก็บ่ได้ไปฮอดเมืองเลยพูดอ่ะ
อ่า
อืม
หาเขียนเก้าอ่ะล่ะ
โอ้ไปหาซื้อบ่ได้
เออ
มันดังแห้ง
แต่อยู่ในบ้านเขาก็เอามาคืนคืนเมื่อวานนี่เงิน้
โอ
อุ้ยมันสิออกบ่ล่ะมันดังคือบ่ถามปูนี่ฮะพ่อ
เพิ่นว่ามันมันสิบ่นั่นบ่ปูซั่นหรอก
อืม
มันบ่ใครออกออกนะกูว่า
อืม
อื ม
เอาตัวนี้ไปแทนมึงว่าซั่น
อ๋อคันมันดังแห้งหลายมันบ่ออกว่าติ
เออเพิ่นว่ามันบ่ออกดอกเพิ่น
อื ม
อ่า
เพิ่นเลยให้มา หก แปดสาม
อืม
เลขเอาคือให้มาซั่นปูซั่นดอกเลขตัวเก่ามึงแน่งอนมึงนึงหันเนี่ยว่าซั่น
เออ
เอามันคือสิมานั่นนี่ซั่นดอก
อืม
เพิ่นก็เลยว่า เอาตัวเก่าเนี่ยไปว่าซั่น
อืม
งวดนี้ล่ะมันสิออกซั่นดอก
โอ้เพิ่นว่า
อืมงวดนี้ล่ะ
แปดสามนี่เป็นเลขตัวเก่า
เลขตัวเก่างวดเฮาลงแปดแปดสามเด้
เออเออเออแม่นอืมอืม
อืม
อืม
มึงมึงเริ่มละบ่ว่าซั่น
อืม
กูให้แปดแปดสาม
อืม
กูมาถอดออกตัวนึงเลยนะ
เออ
อ่า
ก็เลยถามคุยกับเล่าว่า เลขล่างเลขปูแปดแปดว่าซั่น
โอ้
ซื้อเอาอยู่หันละเลขปูนั่นละเอาซั่น
เออ
อ่า
เอาน้ำปูนั่นละเอาซั่น มาถามย่ายว่าปูจะเป็นยังย่ายปูมันก็แปดแล้วซั่นเพื่อนให้อีปูสามตัว
อืม แห่งว่าสองตัวเน้นๆเลยแปดสามเนี่ย
เออ
อ่า
อืม
อืม
สองตัวเน้นๆเลยแปดสามอืม
เพิ่นก็มาให้แค่นั้น
อืม เอา ครับกูเอาพี่น้องหกสามแปดสาม
เออ
อ้าว
เลข
ตัดเอา
มี หกแปดสาม
เออ
ครับ
มันออก แปดหกสามออกไปแล้ว
อืม
อ่า
บาดนี้มันสิออกหกแปดสาม
โอ้
อืม
เพิ่นบอกเพิ่นว่าให้มาตัวเก่า
อ่า
โอ้มีแต่ตัวเก่ามันบ่เป็นจะซื้อหรอกสนอก
เออ
อ่า
เอามันมาอังสีเลขเลขห้าเจ็ดเก้ามันดังซั่น มึงลองเบิ่ง
อ่า
ยี่สิบคนให้ตัวเดียวกันหมดมัน
เออ
โอ้
เพิ่นว่ายี่สิบ
อ่า
โอ้โทษโทษโทษยี่สิบคนให้ตัวเดียวกันหมดเลย
ห้อยห้อยห้อย
ให้ตัวเดียว
อืม
ถิ่น
ห้าเจ็ดเก้านี่ซั่น
ถิ่นของกูนี่เป็นสิเนาะบาท
เออ
บ้านนี้ก็เลยว่าเอ้า
นี่เนาะ
คือว่าทินทินเจ้าของสนอก
อ่า
เอาทินกู กูไปไอ้นั่นก็ได้ตัวซั่น
อ่ากูให้มันออกตัวได้ก็ได้ตัวเตี้ย
บ่มันว่า มันมันนั่น มันบ่ออกว่าซั่นเลขกันซั่นหรอก
อ่า
อืม
อืม
อ๋อ ถิ่นของกูเปลี่ยนเลขแล้ว
เออ
โอ้
เพิ่นก็มามากับวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะเพิ่น
อ่า อ
เออ
มาบอกแล้ว
อื
ืม
ม
เพิ่นมามาเพิ่นก็มาเปลี่ยนเลขเพิ่นมาเปลี่ยนเลขบอกว่า เลขตัวนี้มันออกไปว่าได้มันออกว่าได้มันดังแล้ว
อืม
มึงมาลองจะหาเจ็ดเก้านี่ไปหาคิดลองมึงไปฮอด
อ่า
อุดร
โอ
เออ้
ไปฮอดหนองบัวลำพู
เออ
ไปฮอดวังสะพุงไป ไปฮอดเมืองเลย
อ่า
โอ้ในโขงนี่หาซื้อเลย
หาซื้อไปหาไปหาหาน้ำซื้อเนี่ยถามมาหากินก็มีบ่สูแต่หนอกบ่บ่ใหญ่บ่มีหายาก
อ่า รัศมีร้อยกว่าโลนี่คือบ่มีแล้ว
อืม อืม
บ่มีแล้วแต่หนอกบ่มี
เขตใกล้ๆแถวนี้กวนหาซื้อจนวัดบ่มีเลย
เออไปหาใส่ก็บ่มี
อ่าเลข ตัวนี้ห้าเจ็ดเก้าไม่มีขายครับพี่ซี
เพิ่นเลยว่าเอา มันสิร้องเลยเพิ่นแล้วเอาว่าซั่นอีปูนี่เอาไป
อื
เอาอีปูนี่
ม
สามโต
อืม
อ่า
เพิ่นเอาใส่มือให้เด้
เออ
โอ้
กำใส่มือให้ เอามาหยังปูสามตัวนึงมันสิอิ่มบ่ซั่นเนาะ
อืม
เอาไปต้มกินนะซั่นต้มจังไหนแต่ป่นมันก็อิ่มแล้วตัวซั่น
เออ
อ่า
เออ
สามตัว เพิ่นมา
เออ
เริ่มแรกเพิ่นให้เริ่มแรกเพิ่นให้ไปตัดอ้อย
เออ
อ้อยยืนซาบลาบอยู่มีแตะลำงามๆอ้อย
อืม
ป่านนี้เพิ่นก็เลยว่า ตัดอ้อยแล้วแล้ว เพิ่นแล้วไอ้ปูมาให้สามตัว
อ่า
ตัดอ้อยมาหกลำเด้อวะสิ
ตัดอ้อยหกลำ
เออ
อืม
ตัดเอาแค่หกลำ
อืม
หลายก็บ่เอาเอาแค่หกลำ
อืม
อ่า
มานี่เพิ่นก็เลยว่า เอาอีปูนี่มาให้
อืม
ปูกับปูสามตัว
อืม
เพิ่นเลยว่ามึงตีออกบ่ล่ะว่าซั่น ก็คือกันกูเอาเอาเอาเป็นน้อยมาให้ละเอาซั่น
โอ
เออ้
อืม
ปูสามตัว
อืม
ตีออกแล้วปูกับแปดเดือนออกปูมันเป็นแปดสนอก
อ่า
เออ
มันก็น้ำสามมาแล้วสามตัวสนอก
เออสามกับสามอยู่แล้ววะสิ
เออสามตัวก็น้ำสามอยู่แล้ว
อืม
เอออ้อยกับหกลำอยู่แล้ว
อ้อยก็หกลำ
อืม
ก็เรียกว่า ต้องตีหกแปดสามสนอก
โอ้
อืม
เพิ่นก็มาให้เพิ่นก็เพราะฉะนั้น เพิ่นก็มากูไปก่อนเด้อบัดนี้เพราะฉะนั้น
โอ้
ล่อล่อล่อมือว่าซั่น
อืม
ว่าคนมาถามหลายนี่เลยคนโทรมา
เออ
พอพอเที่ยงนั่น
อันนี้โกงจะถ่ายบ่ติ
สิมีโค้งสุดท้ายว่าซั่นบ่รู้เด้อซั่นหรอก
อ่า
บ่รู้นำพอไหวเด้อซั่นพันพอไหวมากกันเลย
อืม
โอเคกันบ่มากกัน
อ่าก็แล้วไป
ก็แล้วไปซั่นหรอก
โอ
<laughs> เอ้อ
แบบนี้บ่ให้พลาดตัวนี่
เออ
เออ
อ่าต้องติดตามเสมออืมต้องมีโค้ง้สุดท้ายมาให้พร้อม
โอ อ่า
เกือบบ่มา
อ่า
ว่ามันได้แขนแล้วเนาะหกตัวเนี่ยศูนย์ศูนย์หกห้าเจ็ดเก้า
อืมอ่า อ่า
เพิ่นเลยว่าว่า
มันมีบทมีรางมี
อ่า
รางวัลที่สี่ที่ห้าที่สองที่หนึ่ง
อ่า
อ่าที่สามครับพี่ซี่ครับผมอ่าอ่าส่วนโค้งชุด
เพิ่นก็ให้มาแค่นั้นเนาะเพิ่นจะเฮ็ดจัง
ส่วนโค้งชุดท้ายนี่แม่นเลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งบอกให้ยังไง
สามบนข้างบนข้างบนเลยมันว่าตัวบนออกอีหลีบ่ปูซั่นเนาะ
อ่า
เออ
เอากูกูให้พลาดสักเที่ยวว่าซั่นเด้อ
โอ
โอ
คันว่ากู
้
้
ว่าในงาน
อืม
กูมาถอดแปดออกกูว่ามันกับแปดกูมันกับศูนย์กูเอาศูนย์ใส่ว่าซั่นเนาะ
เออ
อ่า
อืม
บัดนี้ก็เลยหาว่าคือบ่เอาใส่เหมือนทุกตัวซั่นเนาะทั้งหน้าคือบ่ถอดออกมาซั่นเนาะ
อ่า
ถอดแปดตัวเดียวมันก็โตคือเอาตัวซั่นเนาะ
อ่า อืม
กูพลาดว่าซั่น
โอ้ยอมรับว่าพลาดเลยบาดนี้
พลาดว่าซั่น
เออเออ
ทั้งสั้นแล้วซั่นเนาะ
เออ
เอาที่เอานี่แม่นแน่เอานี่เจ๋งๆเลยงวดนี้ซั่นเนาะ
อ่า
เออ
เอานี่นะเอาตัวกูปูไห้นี่ละ
เออ
กูเอาให้เพียนพอมันมันออกแปดแปดซั่นนะกูเอาเป็ดมาให้
เออ
อืมอ่า
ซั่นเนาะ
เออ อืม อันอีปูบ่คือเป็ดแต่ปูบ่ว่าเนี่ย
ปูกับเป็ดมันตัวเดียวกันบ่ซั่นเนาะปู
อ่า
เออ
เป็ดก็คือเป็ดแล้วปูก็คือปูมันน้ำหยังว่าซั่นมันว่า
ที่ครับผม พ่อเสี้ยนครับผม
ก็น้ำแปดซั่นเนาะปูสามตัวก็กูให้เราตัวซั่นเนาะ
เนาะ
เอาขอ
อ่าพ่อเสี้ยนครับ
ฟันธงคักๆเนาะพอเนาะ
อืม
โค้งสุดท้าย
เออโค้งสุดท้ายเลยบาทนี้ครับ
อ่า
เอฟ ซี ครับผม
หกแปดสาม
โอ
อืม้
เลขงวดที่แล้วงวดเก้างวดที่แล้ว
เออเลขตัวเก่างวดที่แล้ว
อ่า
เออ
ครับผม
อืม
อ้าว แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟซีครับผม
อืมอ่าพี่น้องเนาะ
ฟันธงโค้งสุดท้ายนะครับลองโค้งกับเก่ามันตัวเดียวกันก็เรียกหัวขึ้นหัวลงให้
อ่า
อ่าเขียนตัวน้อยๆไว้ดอกครับเอฟ
ตามนั้นครับผมเนาะสำหรับพ่อเสี้ยนครับผม
ซี ครับเป็นยี่ดอกเนาะ อ่าเก้า
เลขล่างคือแปดแปดเพิ่นให้มาเท่านั้น
อ่า โอ้เลขล่างคือแปดแปดนะครับ
อ่า
เอฟ ซี ครับผม